นี่ลงน้ำยาเคลือบคันนะครับ นี่ครับลงไปเลย ลงสัก2รอบครับ ลงทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้มันเซ็ตตัวแล้วก็ลงอีกรอบ น้ำยามันจะจับตัวเซ็ตประสานกันเอง นี่แหละครับอาการของคนว่าง ทำไปเรื่อย รอบนี้ผมตากหนังหมึก ที่ห่อไว้เร็วไปหน่อยครับแค่วันเดียวแต่แดดมันแรง เห็นมันแห้งแล้วก็เลยทำเลย เผื่อทันใช้เสาร์นี้ครับจะได้เทส อันนี้ ตัวนี้เป็นโยใหม่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงน้ำยาให้ ทั่วก่อนครับ จะถ่ายคลิปตอนเสร็จให้ดูทีนี้ นี่ครับโยมะเฟืองแปดเหลี่ยม